เอาละครับก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรสามกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของการอัปเดตพลังก็แล้วกันนะ ตั้งแต่ช่วงแรกๆจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ มีเรื่องของการดันพลังอะไรที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้แล้วก็ดันยังไงเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องของการอัปเดตพลัง หรือว่าระบบเกี่ยวกับพลังเนี่ยเกมเนี่ยมีเยอะมาก หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะงงนะ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะมีคำตอบให้ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของ skill คู่หูคู่ฮากันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตั้งแต่เรื่องของการอัปเดต patch แรกๆจนถึง patch ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ skill เนี่ยก็มีให้เราเนี่ยอัพเยอะมากๆเลย แต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้นะ เป็นในส่วนของ skill รบนะครับ skill รบเนี่ยบางคนก็อาจจะต้องมีในส่วนของกิลก่อน หรือบางคนอาจจะไม่ได้อยู่กิลที่ top top ก็จะมี skill ที่ใช้งานได้นะครับเนี่ยอย่างเช่น skill เนี่ยเปิดใช้ เจ็ด วัน เราก็เพียงแค่ซื้อหยกมาอยู่ที่ประมาณ สิบ หยกนั่นเองครับ ซื้อมาแล้วก็เอามาเปิดใช้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนต้องใช้ ห้า อันนะ ก็ตีประมาณ ห้าสิบ หยก ถ้าเกิดใครที่อยากจะเปิดใช้งานตรงนี้เนี่ย เอาไว้ใช้ในช่วงแบบ war guild หรือการลงดันหนังสือเฮิงเต่า หรืออะไรต่างๆ นานา ก็สามารถทำได้นะครับ พวกที่แบบว่าอยากจะดันพลัง หรืออาจจะอัดพลังตรงนี้เพื่อที่จะลงคอนเทนต์อะไรประมาณเนี้ย สามารถใช้ skill พวกนี้ได้หมดเลย แต่ให้ใช้ในส่วนของเวลาที่จำกัดเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ให้ใช้ตลอดนะ ทางฝั่งของตำราลับเนี่ยก็เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าให้เราเนี่ยโฟกัสไปที่เรื่องของการอัพตำราแบบเต็มขั้นเต็มสูบเลย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอัพอะไร อย่างเช่นถ้าเป็นสายแท้งเนี่ยก็อัพพวกกายบวกสิบ เอช พี บวกสองร้อย ต้านทานทุกธาตุนะครับ อะไรทำนองนี้ อย่างราชันคังติ่งเนี่ยผมก็เคยใช้มาเหมือนกันนะครับ ก็จะมี critical บวกสิบ บวกชำนาญด้วย บวกต้านทานคีด้วยหลากหลายมากๆเลย หรือเช่นแบบพวกเนี่ยอ่อนนอกแข็งในนะครับ มีโจมตี มีกำลัง มีดูดเลือด ผมใช้เซตนี้อยู่ เพราะผมชอบในเรื่องของการดูดเลือดมากๆ เรื่องของกำลังกับโจมตีก็เป็นผลพลอยได้ หรือว่าโบนัสใกล้เคียงไปนะครับ แต่ที่อยากให้ใช้มากที่สุดเลยเนี่ย ก็คือเรื่องของ stat พลังภายในอันท่วมท้นนั่นเอง ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของชำนาญบวกสิบ critical แล้วก็ความเสียหายคีนะครับ อยู่ด้วยกันแบบครบเครื่องมากๆเลย ถ้าเกิดใครสนใจตรงนี้เนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนในเรื่องของตัวตำราเนี่ยได้เลยนะครับ จากหอคัมภีร์นะ ซึ่งเอาแบบสีฟ้า หรือว่าสีเขียวอะไรพวกเนี้ย มันจะมีมากสุดแค่ระดับสีฟ้ามั้ง ก็จะเอาในส่วนของตัวคัมภีร์ที่เราใช้เนี่ยมาสวมใส่ก่อนก็ได้ แต่ก็อย่าพยายามบวกเยอะไปนะครับ จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเราบวกไปเนี่ย ผมบวกเกือบห้าสิบแล้วเพิ่งมารู้ที่หลัง สุดท้ายเปลี่ยนไม่ทันก็ถือว่าเสียดายของ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะย่อย หรือว่าเอามาเสริมอัปเกรดเพิ่มจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของวิชาก็เหมือนกัน วิชาเนี่ยก็สามารถเลื่อนขั้นได้ เนื่องจากว่าเราต้องอัพดาวให้ถึงเลเวลสิบห้าก่อน ซึ่งดาวเนี่ยก็อัพเป็นขั้นๆไปก็ได้ครับ แบบหนึ่งดาว ขั้นสอง หนึ่งดาว ขั้นสาม หนึ่งดาวอะไรประมาณเนี้ย อย่าพยายามอัพโดดๆนะ เพราะว่ามันใช้ของเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันจะเปลืองเราใช้แค่เท่าที่จำเป็นเท่านั้น แล้วก็เข้ามาอัพในส่วนของตัวเลื่อนขั้นตรงนี้แทน หรือการอัพเวลก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเราอัพเวลได้เยอะเนี่ย skill มันก็จะบวกเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ ทุกๆขั้นคุณสมบัติเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะมีแต้มบวกขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งอัพเวลสอง เวลสาม เวลสี่ ก็จะคูณเข้าไปอีก อย่างเช่นรากฐานกระดูกตรงนี้เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการดันพลังในปัจจุบันได้ดีทีเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูตรงนี้ระดับรากฐานกระดูกนะครับ บวก ยี่สิบ บวก สามสิบ สี่สิบ เนี่ยอัพไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่ว่าเราเนี่ยบวกตรงเนี้ยสามสิบ ไปเลย สามสิบห้า อย่างเงี้ยโดดๆ อันนี้แค่สิบ อันนี้แค่สิบห้า อย่างงี้ไม่ใช่นะครับ เราต้องไปตามค่าเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าค่านี้สำคัญสุดเอาค่านี้ พวกค่าอื่นเนี่ยก็สำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนวิธีการหาเนี่ยก็ไม่ยากนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามีทองเยอะก็สามารถใช้ในส่วนของร้านค้าทองเนี่ยซื้อมาได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีทองหรือเรามีแต้มนะครับผม มันมีแต้มในการหาไอ้ตัวเนี้ยอยู่นะ แต่รู้สึกเหมือนจะใช้เยอะ เราเอาไปซื้ออย่างอื่นดีกว่านะครับ อย่างเช่นตัวแต้มที่เราเคยแบบ ลงดันหรือว่าสมาคมการค้าอะไรพวกนี้มันก็จะแจกมาให้ สามสิบ สี่สิบ นะครับ แล้วแต่วัน ตรงนี้ก็จะได้ส่วนของแต้มเนี่ยเอามาแลกของได้ ยาแปดล้ำเลิศอะไรพวกนี้ แต่ผมคิดว่าแลกอย่างอื่นน่าจะคุ้มกว่านะ เพราะฉะนั้นก็ลองเก็บเลือกเลือกสรรเอาละกันนะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยของจริงเลยนะครับผม อันนี้นี่คือเพิ่มพลังให้เราแบบทวีคูณมากๆ ตั้งแต่ที่มันเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการฝึกสัตว์เลี้ยงโดยใช้ขนมหวานช่วยฝึกนะครับ มันก็จะเพิ่มต้านทานธาตุขึ้นไป เพิ่มเรื่องของความเสียหาย critical ไม่สนต้านทานนี่ถ้าเกิดใครมีสัตว์เลี้ยงหมาแมวอย่างเงี้ยเยอะๆนะครับผม ผมบอกได้เลยว่าน่าจะช่วยให้ status ของเราเนี่ยสูงมากขึ้นด้วย รวมถึงพวกอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆที่ใส่ให้หมาแมวได้ ตรงนี้ก็จะเพิ่มให้เราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบวกดาว ไม่ว่าจะเป็นการตีบวกตรงนี้ หรือแม้กระทั่งการอัพขั้นให้มันเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะครับ ทุกชิ้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้ตัวสุนัขของเราหรือว่าหมาของเราเนี่ยสามารถอัปเกรดพลังต่อสู้ได้สูงขึ้นด้วย มันจะคล้ายๆกับตัวอุปกรณ์ที่เราใส่เลย มันมีโบนัสตีบวกให้ด้วย ยิ่งถ้าเกิดว่าเราบวก ยี่สิบ เนี่ยประมาณ สี่ ชิ้นนะครับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยครบหมดเลย มันก็จะบวก stat ตรงเนี้ยเพิ่มให้เยอะมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างคุ้ม แถมยังสามารถช่วยรบออกได้ด้วยนะ มีคนขายไหมไม่รู้นะครับ ระดับหยกก็จะมีบอกอยู่เป็นขั้นเห็นปะ หยก สอง ชิ้น ระดับที่หนึ่ง หยก สาม ชิ้น สี่ ชิ้นก็ว่ากันไปนะครับ ค่อยๆอัพเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเพิ่ม damage ให้กับเราเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของแฟชั่นเนี่ยก็เอาความสวยงามเข้าว่านะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มมากมายเท่าไหร่ มีแค่ค่าความน่ารักเฉยๆ สุดท้ายก็คือเรื่องของนักสัตว์นะครับ นักสัตว์นี่ก็ อยากจะให้เป็นสีม่วงทุกชิ้นเหมือนกันนะ เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการเพิ่มการต้านทานธาตุด้วย หรือว่าแบบไม่สนต้านทานอะไรพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันทวีคูณมากๆเลย ก็เลยคิดว่าเราเนี่ยควรที่จะอัพให้มันเป็นสีม่วงให้หมด แต่หลายคนก็คงพอจะรู้นะครับว่าเราจะต้องใช้ในส่วนของกระจกทองเนี่ยเพื่อที่จะหาใช่ไหม มันก็ลำบากนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆก็ได้ ถ้าเกิดว่าเลเวลหนึ่งของเราเนี่ยยังมีสีม่วงไม่ครบเนี่ย อย่าเพิ่งไปอัพหรือว่าดันขึ้นไปตัวเลเวลสองนะครับ เนี่ยพยายามถอดออกมาแล้วก็เอามาใส่ ไม่แน่ใจว่าถอดได้ไหมนะครับผม น่าจะไม่ได้แล้ว สามารถเอามาใส่เพื่อเพิ่มลำดับขั้นตรงเนี้ยให้กับเราเนี่ยได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถเสริมคุณสมบัติได้ด้วยนะ พวกดวงตาทองเนี่ยผมก็เสริมมาสองขั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นว่องไวบวกหนึ่งนะครับผม แล้วก็ข้างบนนี้มีค่ากำลังเนี่ยบวกสองด้วย สองสาม ค่าเลย ถือว่าช่วยให้พลังของเราเนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้นด้วยนะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของระดับยศนั่นเอง ระดับยศนี่น่าจะเพิ่มให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วมั้งครับ เพราะว่ามันบวก เอช พี บวกต้านทาน บวกหลบหลีก แล้วก็บวกโจมตีด้วย ตรงเนี้ยมันก็จะคูณเข้าไป นี่ผมก็ น่าจะสามารถอัพขั้นเพิ่มได้แล้ว ถ้าเกิดเราไปหาในร้านค้าแผงลอย นะครับ นี่ไง มีขายอยู่ประมาณ สามสิบสาม ชิ้นอ่ะ หกร้อย เจ็ดร้อย กว่าๆ มันจะเพิ่มขึ้นไปเยอะเรื่อยๆ บางทีก็อาจจะเป็นพันบ้าง ก็ต้องลองดูว่าจะไปถึงในระดับไหนนะครับ และสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดตัวเกมนี้นะครับผม กระบี่เย้ยยุทธจักรสามเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดเข้ามาได้นะ ลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผม เรื่องภาพเรื่องเสียงเนี่ยครบเครื่องมากๆเลย โดยเฉพาะทางฝั่งของ พี ซี นะครับ โอ้โห ใส่กิ๊ก สวยงามมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง iOS Android หรือ พี ซี เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ